สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเปิดเป็นดวงความรักคนโสด ความรักคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และความรักของคนมีคู่ค่ะสำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ถ้าคุณเลิกลากับเขาแล้ว ไม่อยากรับรู้พลังงานของเขาแล้ว สามารถที่จะดู part ของคนโสด เพื่อเปิดรับพลังงานใหม่ๆได้เลยค่ะสำหรับ birth chart เมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วค่ะ คุณสามารถที่จะไปเช็ค birth chart ก่อนรับชมได้นะคะ ขอบคุณ subscriber ที่น่ารัก ผู้ชมที่น่ารัก และคอมเมนต์ที่น่ารักค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์และชาวส่องทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่คนโสดนะคะ ขอดูตัวตนของคุณในอดีต หรือว่าตัวตนของคุณในปัจจุบันนี้หน่อยนะคะคำใบ้ที่เกี่ยวกับคุณ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับคุณในอดีตก็ได้ค่ะ ขอดูหน่อยนะ ชาวราศีสิงห์บางท่านคุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ เนี่ยไพ่ของคุณเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าชาวราศีสิงห์ค่ะเมย์มองว่าชีวิตของคุณอยู่ในจุดที่มันลงตัวแล้วนะคะ แม้ว่าอาจจะมีปัญหา แม้ว่าอาจจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิต แต่เมย์รู้สึกว่าคุณจัดการได้ ตัวตนของคุณตอนนี้เมย์รู้สึกว่าคุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือว่า เล็งการเริ่มต้นใหม่ไว้ โปรเจกต์ใหม่ๆ อาชีพใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ ลงทุนกับตัวเองอะเมย์รู้สึกว่าตอนนี้คุณเข้าใจตัวเองเป็นอย่างดีว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอะนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดนะ ชาวราศีสิงห์ คุณเป็นคนฉลาดแล้วคุณก็เป็นคนที่รู้ทัน รู้สถานการณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ควบคุมชีวิตของตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ในเวลานี้เหมือนชาวราศีสิงห์คุณปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อที่จะให้สิ่งที่ใช่อะค่ะ มันได้เข้ามาในชีวิตของคุณ รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้โฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก อะไรที่ไม่ได้ตอบโจทย์คุณอะเมย์คิดว่าคุณพร้อมที่จะเดินออกนะคะ เพราะฉะนั้นเมย์มองว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์คุณพร้อมที่จะปล่อยให้สิ่งที่ไม่ใช่ให้ออกไปจากชีวิตของคุณ เพราะคุณรู้ดีว่า อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะนะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ แล้วเดือนนี้จะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณไหม จะมีเข้ามาแบบรวดเร็วกระทันหันเลยนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ มาจากการเดินทาง คุณอาจจะมีเรื่องแบบเร่งด่วนกระทันหันอย่างเงี้ยค่ะ โปรเจกต์งานใหม่ การทำงาน หรือว่าโอกาสใหม่ๆค่ะ ที่ทำให้คุณจะต้องโยกย้าย ให้คุณขยับ ให้คุณเดินทางนะคะ และเมย์รู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวเลย ชาวราศีสิงห์ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาเป็นใครนะคะ การงานของคุณ การเดินทางของคุณนะคะ ค่อนข้างชัดเจน และสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยบางท่านนะคะ ที่คุณเพิ่งเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้ แล้วมันกระทบกับจิตใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องชีวิตส่วนตัว หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักความสัมพันธ์ เมย์บอกเลยนะว่าคุณจะต้องเยียวยาตรงนี้ก่อนนะคะ ปัญหาบางปัญหาเกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้แก้ไข ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว มันได้ถูกปิดวงจรแล้วนะคะ เป็นไพ่ The World อะไรที่จบไปแล้วปล่อยให้มันจบไปค่ะ ตอนนี้โชคชะตาของคุณเริ่มเฟสใหม่แล้วค่ะ ปลดปล่อยความเครียดนะคะ ความกังวลใจ ไม่อย่างนั้นแรงดึงดูดของคุณมันจะใช้งานไม่ได้นะ ชาวราศีสิงห์ เมย์มองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ค่ะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เมย์มองว่ามันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชีวิตของคุณพัง แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชีวิตของคุณโตขึ้น ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันในเรื่องของหน้าที่การงาน ความมั่นคงในชีวิต การเงิน ไพ่บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ อาจจะเป็นการเงินก้อนใหญ่ งานที่มีเงินเดือนมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น แต่อาจจะต้องแลกกับการที่คุณโตขึ้น เดินทางมากขึ้น ขยับขยายชีวิตมากขึ้นนะคะ ถามว่าความรักมีไหม ความรักมีแน่นอนค่ะ ความรักที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ จะเข้ามาหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ หลังจากที่คุณพร้อมจะจบวงจรเก่าๆ ปิดวัฏจักรเก่าๆ ที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณเติบโตมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข ความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเป็นห้าเหรียญ เก้าดาบ ห้าไม้เท้า ความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้ง ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ลงทุนเท่าไหร่ไม่เคยพอ ลงทุนเท่าไหร่ไม่เคยได้ผลตอบแทน เมย์รู้สึกว่าถ้าคุณผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้มาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ชีวิตส่วนตัว หน้าที่การงานการเงิน อะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม และเป็นสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณคือไพ่ของราชินีเหรียญ ไพ่ของคนที่มีความมั่งคั่ง ไพ่ของคนที่มีความร่ำรวย ไพ่ของคนที่มีความมั่นคง บางท่านคุณอาจจะได้เจอกับคนที่เขามีฐานะนะคะ ไม่ว่าจะเติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะ หรือเขาจะมาเติบโตแล้วเขารวยเองนะคะ แต่เมย์มองว่าคนคนนี้ไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน และพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะ support คุณได้ด้วยในเรื่องของการเงิน คนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณไม่ใช่ภาระเพิ่มค่ะ แต่เขาคือของขวัญจากจักรวาล เขาคือคนที่เข้ามาในเวลาที่เหมาะสม เขาคือคนที่เข้ามาหลังจากที่คุณเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณโตขึ้นแล้วค่ะ คนคนนี้น่าจะมาจากการเดินทาง สื่อโซเชียลมีเดีย และรวมถึงสังคม เมื่อคุณได้เจอกับเขาแล้ว เมย์มองว่าคนคนนี้จะเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณ เขาจะสามารถเป็นกุญซือให้กับชีวิตของคุณด้วยก็ได้นะ บางท่านนะคะ เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ทำงานเกี่ยวข้องกับธนาคารทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะนักธุรกิจแบบนี้ก็ได้เมย์มองว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณในครั้งเนี้ยจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่จะทำให้คุณนะคะ พบกับสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตเป็นการเริ่มต้นใหม่ครั้งใหม่ครั้งยิ่งใหญ่ที่โชคชะตาบีบบังคับให้คุณต้องเดินไปข้างหน้านะคะเพื่อให้คุณเติบโตมากขึ้นและเพื่อให้คุณได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่า อะไรก็ตามที่มันจบไปแล้วอะอย่าไปเสียใจนะชาวราศีสิงห์อะไรก็ตามที่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะอย่าไปเสียใจอย่าไปเสียดายกับมันเพราะอยากให้คุณรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงอยู่กับชีวิตของเราเสมอไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ขอให้รู้ไว้ค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสติเราจะมองเห็นความสุขและเราจะเข้าใจว่าความทุกข์มันจะอยู่กับเราไม่นานนะคะและเมย์มองว่าหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณจะได้พบเจอกับความรักแบบกระทันหันสิ่งดีๆที่เข้ามาแบบกระทันหันนะคะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะแม้ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญแต่เป็นหนึ่งเหรียญที่เต็มมือมากนะชาวราศีสิงห์นะคะอ่ะเดี๋ยวขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ โอ้โหไพ่บอกว่าในเวลานี้ให้คุณแสดงออกถึงความรักนะคะแสดงออกความรักต่อตัวเองบอกรักตัวเองในทุกๆวันไม่ว่าจะเจออะไรขึ้นอยากให้คุณมีสติไม่ว่าจะเจออะไรขึ้นอยากให้คุณขอบคุณตัวเองและขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองเชื่อคนที่เขาอยู่กับคุณมาตลอดเชื่อคนที่ทุ่มเทและเติบโตกับคุณมาตลอดนั่นก็คือตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมแสดงออกถึงความรักให้กับตัวเองและเมย์เชื่อว่าเมื่อคุณแสดงออกถึงความรักให้กับตัวเองค่ะบอกรักตัวเองแรงดึงดูดของคุณจะเกิดนะคะและคุณจะได้พบเจอกับคนที่เขาอยากจะบอกรักคุณในทุกๆวัน ไพ่บอกว่าความรักครั้งนี้ปลอดภัยที่คุณจะรักนะคะความรักครั้งนี้เข้ามาเพื่อทำให้คุณเข้าใจถึงความรักที่จะทำให้คุณมีความสุข และเป็นความรักที่ปลอดภัยนะคะไพ่บอกว่าคุณต้องให้โอกาสความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าในช่วงเวลานี้ชาวราศีสิงห์หรือว่า ในเร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณไพ่บอกว่าคุณต้องให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณด้วยนะคะ ขอดูลัคนาราศีของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ราศีตุล ราศีมีนราศีมังกร ธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนและธาตุลมเมถุนตุลกุมโอเคก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับดวงความรักของชาวราศีสิงห์ เข้าสู่ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ค่ะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวเมย์ขอดูสถานการณ์ความรักในอดีตของคุณหรือว่าคำใบ้ที่เกี่ยวกับคุณหรือคำใบ้ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณหน่อยนะคะ มาเริ่มเลย ความสัมพันธ์นี้เริ่มแรกมันค่อนข้างที่จะดีนะ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้อย่างที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ คุณดีลกับคนที่เขาค่อนข้างชัดเจน มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็บางท่านน่ะเขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาตรงนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็เป็นคนที่มีตรรกะในการใช้ชีวิต คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เขาดูมีอุดมการณ์ ดูยึดมั่นถือมั่นในตนเอง แล้วก็อาจจะดูมีอีโก้นะคะในบางท่านนะ ความสัมพันธ์นี้คุณเองคุณก็รู้สึกได้ค่ะว่าเขาดูยุ่งจังเลย ดูมีตัวเลือกเยอะจังเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีตัวเลือกในชีวิตค่อนข้างเยอะ ไม่ได้โฟกัสที่คุณเป็นหลักและไม่ได้โฟกัสที่คุณคนเดียวนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีการระแวง มีการโกหกกันเกิดขึ้น ชาวราศีสิงห์ เขาจะโกหกคุณจริงๆหรือเปล่าอันเนี้ยไม่รู้ แต่ว่าอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณที่คุณรู้สึกว่าเขาโกหกคุณ เขาไม่พูดความจริงทั้งหมดกับคุณ หรือว่าเขายังกักความรู้สึกเอาไว้ ยังกักเรื่องส่วนตัวเอาไว้อะนะคะ เขาไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวแบบลึกๆให้คุณได้เห็น ให้คุณได้รับรู้อะนะคะ คุณดีลกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีฐานะนะ มีเงิน แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตค่ะ เป็นไพ่ของราชาเหรียญ แต่ว่าไพ่ราชาเหรียญคนนี้ดูท่าทางเขาจะเป็นคนที่เด็ดขาดนะ ด้วยไพ่ของราชาดาบด้วยอะค่ะเมย์มองว่าคนคนนี้ดูเป็นคนเด็ดขาด เป็นคนชัดเจน ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่เมย์มองว่าตามพลังงานอะโปรไฟล์ของคนคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือเขาจะเป็นผู้ชาย แต่สิ่งที่เป็นประเด็นอะคือไพ่เจ็ดดาบใบนี้ค่ะ ถ้าเขาเคยโกหกคุณอะความเชื่อใจอะมันไม่เหมือนเดิม หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรปิดบังคุณ โกหกคุณหรือเปล่า เชื่อใจไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เมย์มองว่าถ้ามันเป็นความคิดของคุณหรือว่าเป็นความรู้สึกของคุณอะอย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะ เพราะเอาจริงๆแล้วอะคนคนนี้เขาก็มีพลังงานของราชาดาบอยู่นะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูพึ่งพาตัวเองได้ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตครบถ้วนแล้วค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีนะ เขามองว่าคุณเป็นคนดี เป็นคนที่มีศีลธรรม แล้วก็ดูเป็นคนที่มีกรอบ มีวัฒนธรรม มีขนบประเพณี มีธรรมเนียมเป็นของตัวเองอะค่ะ มีความเชื่อเป็นของตนเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆเลยนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ เขารู้สึกว่าคุณน่ะดูเป็นคนที่จิตใจดี ดูเป็นคนที่อ่อนโยน ให้นึกถึงพลังงานของคนที่เขารู้สึกอยู่กับคุณแล้วอบอุ่นใจ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกดี อยู่ด้วยแล้วรู้สึกถึงความสบายใจอะนะคะ คุณดูไม่ค่อยไปกดดันอะไรเขามากด้วยพลังงานของเด็กถือถ้วยอะเมย์มองว่าคุณดูไม่ค่อยกดดันอะไรเขามาก คุณดูไม่ค่อยตั้งกฎกติกาอะไรกับคนอื่น แต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ตั้งกฎกติกาของตนเอง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่สบายๆชิลๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโอเคกับทุกๆเรื่องอะคุณเองคุณก็มีขอบเขตเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่เขาเซนได้ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา พลังงานของคุณกับเขาสลับกันได้นะคะ ในส่วนของความรู้สึก คุณรู้สึกว่าคุณเข้าไม่ถึงชีวิตของคนคนนี้อ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาดูมีอิสระ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่ค่อย ตั้งหลักหรือว่าไม่ค่อยลงหลักปักฐานกับใครจริงๆจังๆอ่ะ คุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ เขาดูไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกของเขาให้คุณได้รับรู้อ่ะ คุณเดาไม่ออกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณ เพราะว่า เหมือนเขาจะเปิดเผยนะ แต่เขาก็ยังมีสเปซ เหมือนเขาจะ ง่ายๆ ชิลๆ แต่เขาก็ยังดูเป็นคนที่เข้าถึงยากอยู่อ่ะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาดูมีเสน่ห์ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาดู มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความมั่นคง เป็นคนที่ มีแรงดึงดูดกับคุณสูงมากๆ เขาเป็นคนที่ดูสง่า ไม่ต้องใช้คำว่าคุณมองเขาดีนะ ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอก อาจจะเป็นคนสวย คนหล่อ คนเก่ง ดูโปรไฟล์ดี เขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละ ชาวราศีสิงห์นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณแบบรู้สึกกับเขาหนักมากๆก็คือ เหมือนเขายังมีสเปซของเขา เหมือนเขายังมีพื้นที่ ยังมีโลกส่วนตัว ยังไม่ค่อยเปิดให้คุณได้เข้าไปในโลกของเขาอะค่ะ คุณก็เลยเดาไม่ออกว่าตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ แต่เมย์มองว่าจริงๆอะเขามองว่าคุณเป็นคนดีนะ เขาค่อนข้างที่จะชอบคุณนะ แล้วก็พอใจในความคิดของคุณ ใน ทัศนคติของคุณนะ เมย์ว่าเขาชอบในส่วนของตรงนี้ เพราะเขามองว่าคุณดูเป็นผู้ใหญ่ดี อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณแล้วเขาจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์เนี้ย เมย์รู้สึกว่า มันจะยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์ในเร็วๆนี้นะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดูๆกันไปอยู่ ดูๆกันไปก่อน ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมี การไม่ได้เปิดเผยถึงสถานะที่ที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และการไม่เปิดเผยสถานะเนี่ยแหละ มันทำให้คุณอยู่กับ ความไม่แน่นอน พอความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอ่ะ มันทำให้ตัวคุณอ่ะอาจจะมีความรู้สึกเครียด อาจจะมีความรู้สึกเสียใจ หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกกดดัน หรือว่าอาจจะมีคำถามที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ได้ เมย์มองว่าไพ่เก้าดาบใบเนี้ย คุณน่าจะรู้ดีว่า คุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่จริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าคุณยังรู้สึกแบบนี้ค่ะ เมย์มองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ เมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เดี๋ยวจะมีจุดหนึ่งที่คุณได้พิจารณาสิ่งต่างๆ แบบจริงๆจังๆ เมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตเร็วๆนี้ อาจจะมีการตัดสินใจที่เกิดขึ้น คุณอาจจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น หรือว่าคุณอาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองก็คือการโฟกัสชีวิตของตนเองเป็นหลัก ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าถามว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตในเร็วๆเนี้ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคุณจะยังคงอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาแบบที่ เป็น friend zone หรือว่าแบบที่ยังยังคงเป็นแบบนี้อยู่ในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นในเดือนกุมภาพันธ์มีนาอะไรอย่างเงี้ยเมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันจะเป็นไปแบบเรื่อยๆ คุณก็ยังคงเก็บความสัมพันธ์นี้เอาไว้ แต่ถ้าถามว่าคุณจะเริ่มถอนพลังงานไหม มีโอกาสที่คุณจะเริ่มถอนพลังงานออกจากความสัมพันธ์นี้ หลังจากที่คุณนะคะ พิจารณาความสัมพันธ์นี้แบบละเอียดถี่ถ้วน คือความสัมพันธ์เนี้ยไม่บอกเลยนะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนาน ในการพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าในการลงหลักปักฐาน เพราะว่าคนคนนี้เขาเองเขาชอบคุณ แต่ว่า เขายังมีอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตให้ทำ อาจจะเป็นตัวเขาเองด้วยก็ได้ค่ะ ที่พิจารณาความสัมพันธ์นี้แบบค่อนข้างเยอะ แล้วคุณเองคุณก็พิจารณาความสัมพันธ์นี้ก็ค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกัน คือความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่อะค่ะ เมย์มองว่าต้องใช้คำว่าพิจารณานะ ต่างคนต่างพิจารณาความสัมพันธ์ แต่อาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ที่รู้สึกว่าเออเราก็ยังคงมีอะไรดีๆนะ ที่อยู่ในชีวิต เราก็ยังคงแบบมีโอกาสหรือว่ามีสิ่งต่างๆที่รอเราอยู่ในอนาคต เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะมาจมปักอยู่กับการที่เราลงทุนไป แต่ว่ามันไม่ได้อะไรที่ชัดเจนกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ให้แม้กระทั่งความมั่นคงอะ ไม่ว่าคุณอาจจะไม่เสียเวลากับมัน ไม่ว่าคุณก็ไม่ได้เฟลขนาดนั้น แต่ว่าถ้าถามว่าคุณเสียใจไหม คุณก็เสียใจ แต่ไม่ว่า ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะ ยอมจบวัฏจักรเดิมๆ ก็คือการจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ งั้นขอดูหน่อย และหลังจากที่คุณถอนพลังงานน่ะ เขาจะทำอะไรไหม ไม่ว่าเขาจะตกใจ ไม่ว่าเขาจะตกใจมากๆค่ะ และไม่รู้สึกว่า ถ้าเขาไม่ได้ติดคอมมิตเมนต์กับใครอ่ะ จริงๆเขาไม่ได้อยากให้คุณไป แล้วเขาก็ไม่ได้อยากเสียคุณไป แต่ ถ้าถามว่าเขาจะสู้เพื่อคุณไหม เขาจะสู้ในขอบเขตของเขา เขาจะทำในมุมที่เขารู้สึกว่าเขาทำได้ ถ้าถามว่าเขาอยากไปต่อกับคุณไหม เขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณค่ะ ด้วยไพ่สิบเหรียญ ยังอยากไปต่อกับคุณ มันทำให้เขาอะกลับมาคิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันนะ แต่ ถ้าเกิดว่าคุณจะยืนยันที่จะไป หรือถ้าคุณยืนยันที่จะจบความสัมพันธ์กับเขา มันก็มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะปล่อยคุณไป แต่ว่าก็อยากให้คุณรู้เอาไว้ว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้อยากปล่อยคุณไป หรือว่าไม่ได้อยากเสียคุณไปในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าไม่ได้อยากเสียคุณไปจากชีวิตเขาอะค่ะ ขอดูหน่อยค่ะคำแนะนำ คุณกับเขาว่ามีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเขาเองเขามีแรงดึงดูดกับคุณนะเขาเองอะเขาชอบคุณแต่อาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะยังไม่มั่นใจหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกในชีวิตเยอะตัวเลือกในที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงบุคคลอย่างเดียวนะคะอาจจะหมายถึงหน้าที่การงานความรับผิดชอบหน้าที่ภาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขารู้สึกว่าความรักอาจจะยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์ในช่วงเวลานี้ยังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานกับใครในช่วงเวลานี้อะค่ะ เขามี passion กับคุณมากนะไม่ว่าจะเป็นแรงดึงดูดหรือ passion อะมาเต็มเลยอะชาวราศีสิงห์ ให้บอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะต้องหาที่ปรึกษาหรือว่าอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคำแนะนำจากเพื่อนหรือว่าเป็นคำแนะนำจากคนที่คุณไว้ใจนะคะหรือว่าอาจจะต้อง ขอคำแนะนำจากที่ปรึกษาหรือว่าลองหาบุคคลที่สามในการให้ความช่วยเหลือหรือว่า เป็นเพื่อนคู่คิดกับคุณก็ได้นะคะเดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีพฤษภ ราศีธนู ราศีกุม ราศีพิจิกค่ะและราศีมังกรโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีสิงห์ เข้าสู่ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ค่ะใน part ของ คนมีคู่ค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คสถานการณ์ความรักของคุณและเขาคำใบ้ที่เกี่ยวกับคุณและเขาหรือว่าคำใบ้ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ความสัมพันธ์นี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาทุ่มเทกันหนักมากเลยนะหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะที่พยายามทุ่มเทมากๆในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้ค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองอ่ะ คุณก็หวงแหนความรู้สึกของตัวเองเขาเองเขาก็หวงแหนความรู้สึกของเขาเองนะคะหรือคนทั้งคู่อะค่ะอาจจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะคะเก็บความรู้สึกที่มีในใจ เก็บบางสิ่งบางอย่างที่อยากพูดเก็บบางสิ่งบางอย่างที่อยากบอกนะคะ ไม่ว่าเขารักคุณนะ คุณยังคงเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาเลยอ่ะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจมากที่สุดหรืออีกเคสนะคะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะ ในความสัมพันธ์นี้ค่ะเมย์มองว่า คุณเองคุณก็สู้มาเยอะนะ คุณเองคุณก็พยายามมากๆจนตัวเองอะรู้สึกเหนื่อย กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างกว่าจะคุยอะไรรู้เรื่องกันแต่ละเรื่องอะเมย์บอกเลยว่ามันเหนื่อยเรื่องเล็กๆก็ต้องกลายมาเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่พูดไปแล้วควรจะเข้าใจง่ายๆก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเหนื่อยนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเออจะทำอะไรก็ทำจะเป็นอะไรก็เป็นจะตัดสินใจยังไงก็เอาเลยเอาที่สบายใจเลยเมย์รู้สึกว่าตัวคุณในตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในพลังงานของคนที่ปล่อยวางอยู่ในพลังงานของคนที่เข้าใจละอยู่ในพลังงานของคนที่เหนื่อยมามากแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ไม่มี energy ไม่มีแรงที่จะไปฟาดฟันหรือว่าไปต่อสู้ไม่มีแรงที่จะไปเถียงไม่มีแรงที่จะไปทำอะไรทั้งนั้นน่ะคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานโฟกัสในเรื่องของตัวเองโฟกัสในเรื่องของภาระเนี่ยคุณก็เหนื่อยมากๆพอแล้วอะ แต่ถ้าจะให้คุณไป ทะเลาะกันกับเขาหรือว่ามีปัญหากับเขาไปเถียงกับเขาไม่บอกเลยว่าไม่คุณเองคุณเริ่มเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้แล้วอะจนบางท่านนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากสู้อะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วไม่อยากสู้อะไรแล้วเพราะว่าคุณสู้มาเยอะแล้วคุณเป็นไพ่เก้าไม้เท้าอะนะคะเหนื่อย เหนื่อยจริงๆแต่ถ้าถามว่าเรื่องนั้นได้ถูกเคลียร์ไหมก็ได้ถูกเคลียร์ค่ะสู้สู้แล้วประสบความสำเร็จไหมก็ได้ความสำเร็จมาแบบที่ก็เหนื่อยอะค่ะคือถ้าไม่ลงแรงไม่เหนื่อยไม่พยายามอธิบายความสัมพันธ์ก็จะมีปัญหาหรือว่าเขาเองเขาก็จะไม่เข้าใจคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณคุณเองคุณต้องเป็นคนลงมือทำอะ คุณต้องเป็นคนจัดการอะชาวราศีสิงห์ก็คือต้องเป็นคุณอะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ ถ้ามีในเรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะไม่บอกเลยว่าตัวเขาเองตัวเขา รู้สึกเข้าใจแล้วแหละว่าวันเนี้ยที่คุณนิ่งวันเนี้ยที่คุณไม่ไปต่อวันเนี้ยที่คุณไม่สนใจเขาแล้วอ่ะมันเป็นเพราะอะไรเหมือนตัวเขาว่าเขารู้ดี ขอดูความรู้สึกของคุณหน่อย ความรู้สึกของคุณกับเขาสลับกันได้นะคะจริงๆอ่ะคุณเองคุณยังรักเขานะชาวราศีสิงห์ คุณเองคุณยังคงอยากประคับประคองคำว่าครอบครัว คุณเองคุณยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมามีความสุขคุณเองคุณยังคงนึกถึงความสุขตรงนั้นแล้วคุณเองคุณก็อยากที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนแปลงหรือว่าคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนในขณะที่เขาเองอ่ะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ เหมาะสมที่จะเป็นคู่ครองของเขาเป็นคนที่เขาเคารพเป็นคนที่เขาให้เกียรติแต่ว่าณเวลาเนี้ยเหมือนเขาเองเขาเดาใจคุณไม่ออกว่าคุณคิดอะไร เขาเดาไม่ออกเลยว่าตอนเนี้ยคุณยังโอเคอยู่ไหมคุณคิดอะไรอยู่คุณรู้สึกยังไงกับเขา จริงๆอ่ะเขายังรู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นโลกทั้งใบของเขานะเป็นความสุขของเขา คุณยังคงเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของเขาแต่ว่าณเวลาเนี้ยค่ะเขาแค่เดาใจคุณไม่ออกแค่นั้นเองว่าคุณต้องการอะไรแต่เมย์มองว่าตัวคุณอ่ะคุณคาดหวังการเปลี่ยนแปลงนะชาวราศีสิงห์คาดหวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความคิดของเขาหรือว่านิสัยของเขา เมย์เองเมย์ก็ยังเห็นว่าคุณเองคุณก็อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะเมย์มองว่าเดี๋ยวมันจะได้มีการ กลับมาพูดคุยนะคะ กลับมาเริ่มต้นอะไรด้วยกันใหม่ เมย์ยังไม่ได้เห็นไพ่ของการที่คุณจะ move on หรือว่าเห็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าวแล้วนะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันแตกร้าวแล้ว จนแบบกลับไปไม่ได้แล้วอะคุณย้อนกลับไปดู part ของคนโสดก็ได้นะ เพราะเมย์ยังเห็นไพ่ของคนที่พร้อมเหนื่อย พร้อมแบกรับต่อไป แม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันเหนื่อย แต่คุณก็คาดหวังแหละว่ามันจะเปลี่ยน เขาก็จะพยายามทำตัวดีมากขึ้นนะ เมย์มองว่าแบบนั้น เพราะว่าไพ่ของเขาก็เป็นไพ่ The World เพราะเขาเองเขาก็รู้ว่าถ้ามีอีกครั้งหนึ่งโอกาสอาจจะไม่มีอีก ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ แม้ว่าจะมีไพ่ห้าเหรียญและไพ่สิบไม้เท้า แต่เมย์มองว่ามันยังมีไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ นั่นก็คือความรักความมั่นคงในครอบครัว ความมั่นคงในความสัมพันธ์ คุณน่ะ คุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณมั่นคง ชาวราศีสิงห์ คุณจะไปให้สุดจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณไปไม่ไหวแล้ว แต่ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คุณยังมองเห็นว่าคุณยังไปไหว <laughs> ก็ต้องใช้คำว่าคุณยังไปไหว เพราะว่าก็ยังมีไพ่ของสิบไม้เท้าอ่ะ ถึงต่อให้เหนื่อย ถึงต่อให้ต้องพยายามอ่ะ แต่คุณจะลองอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะยังเห็นโอกาส หรือว่าอาจจะยังเห็นช่องทางดีๆในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณเองคุณก็ยังไม่อยากตัดสินเขา ยังไม่อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันจบลง หรือว่า ต้องแยกออกจากกันในช่วงเวลานี้ อาจจะด้วยเหตุผลที่จำเป็น หรือว่ามุมมองของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นความคิดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเมย์มองว่าการที่คุณจะไปต่อกับเขา เพราะคุณเชื่อ หรือว่า เพราะคุณเห็นความแตกต่าง หรือว่าเห็นมุมมองบางอย่าง เห็นเส้นทางบางอย่างอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอะไร เพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะ คุณเองคุณก็ยังรักเขา และยิ่งถ้าบางท่านคุณมีคำว่าครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ มีลูก มีบุตร มีทะเบียนสมรส การที่จะหย่าร้างกัน หรือว่าการที่จะเลิกกันอะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะฉะนั้นเมย์ก็เข้าใจคุณ ถ้าถามว่าคุณจะไปต่อกับเขาไหม เมย์มองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปต่อกับเขาค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็จะยังไม่ได้จบลงในเดือนนี้ แต่ว่ามันก็อาจจะมีร่องรอยของบาดแผล หรือว่าอาจจะมีการเสียความรู้สึกกันไปแล้วนะคะ ที่อาจจะต้องกลับมาคุยกันใหม่ หรือว่าอาจจะต้องพยายาม ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น หรือว่าพยายามฮีลใจตัวเองนะคะ ต้องมีการเยียวยา เมย์มองว่าก็ต้องมีการเยียวยากันเกิดขึ้นนะ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นที่ปรึกษา เพื่อนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่คุณไว้ใจ หรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้ แต่เมย์มองว่าในเดือนนี้คุณอาจจะขอความช่วยเหลือจากที่ปรึกษาเพื่อน ไม่ว่าจะเป็น ไลฟ์โค้ช นักจิตวิทยา หมอดู หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของคุณนะคะ แต่เมย์มองว่าในเดือนนี้อาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าคุณอาจจะไปขอคำแนะนำหรือว่าไปขอการสนับสนุนจากเขานั่นเองนะคะ เมย์มองว่าความรักครั้งเนี้ยมันจะได้ถูก reset เป็นความรักครั้งใหม่ ก็คือมันต้องมีการเปลี่ยน แน่นอนว่าถ้าจะไปต่อด้วยกันน่ะ เมย์มองว่าคุณกับเขาน่าจะมีการเปลี่ยน น่าจะมีการคุยกันมากขึ้น แล้วก็อาจจะหาแนวทาง และยิ่งถ้าคุณไปพบนักจิตวิทยาที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะไปได้รับคำแนะนำดีๆอะค่ะ จากคนที่เขา จากผู้เชี่ยวชาญ เออ ไม่ต้องใช้คำว่าจากผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ค่ะ มันอาจจะทำให้คุณมีมุมมองที่เปลี่ยนไป หรือว่าอาจจะทำให้คุณเข้าใจในความสัมพันธ์มากขึ้นอะนะคะ มันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะดีขึ้น รวมถึงคู่ของคุณด้วยอะค่ะ เมย์มองว่าเขาเองอะเขายังคงให้คุณค่ากับคุณ คุณเองคุณยังคงเป็นคนที่สำคัญกับเขา และเมย์รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเขาเคยทำอะไรให้คุณไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเล็กน้อยใหญ่ เมย์มองว่าเขาเองเขาได้ทบทวน เมย์เองเมย์มองว่าเขาเองเขาอยากเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็นิสัยบางนิสัยของเขาเขาน่าจะเปลี่ยนได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเขาอะได้รับบทเรียนมากน้อยแค่ไหน คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะ ชาวราศีสิงห์ พอเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ก็โอกาสที่จะได้ไปต่อมันก็ค่อนข้างสูงนะ ชาวราศีสิงห์ ยังไงเมย์ก็ขอให้การปรับตัวของคุณกับเขาในครั้งนี้ค่ะ ประสบความสำเร็จนะ ก่อนหน้านี้อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าถ้ารักกันจริง แล้วถ้ายังอยากไปต่อด้วยกันนะคะ ต่อให้ยากแค่ไหนก็จะผ่านไปได้ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีธนู ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ราศีสิงห์ ราศีกันย์ และราศีพิจิกนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีสิงห์ค่ะ ไม่เป็นกำลังใจให้และขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ